สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Lost Sword Epic Anime Fantasy เช่นเคยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับทางเกม Lost Sword มีตัวละครใหม่มาให้เราได้จับจองกันอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะมันคือหนึ่งในตัวละครบอสที่เราเคยสู้นะครับในหอคอยมา เป็นตัวละครที่ stun จนเรารู้สึกรำคาญตีมันไม่ทันสักทีเลือดก็เยอะ stun ก็บ่อยนะครับใช่แล้วครับวันนี้เราจะได้ทำการเล่นตัวละคร belsey แม่สาววัวของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวละครนี้นะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ เก่งยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดติดตามและไปรับชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับชาวดาบหายทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรีวิวตัวละครวัว ไม่ใช่วัวแบบนั้น หมายถึงตัวละครตัวนี้นะครับ มันเป็นทีมวัวนั่นเองนะครับ เราอยู่กับการรีวิวตัวละคร belsey กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกม Lost Sword นำ belsey มาให้สุ่มกันแล้วนะครับสำหรับ belsey เนี่ยเพื่อนๆจะรู้จักกันดี แล้วก็เป็นมีมใน Lost Sword ด้วยนะครับ เพราะนางเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่มากๆนะครับ จนผมต้องเซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในเกมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เจอ belsey เป็นครั้งแรกในหอคอยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเก่งจนน่าประทับใจและก็น่ารำคาญสุดๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอแนะนำให้ลองเล่นดูนะครับ บอกเลยว่านางเนี่ยเก่งมากๆเลย ซึ่งวันนี้นะครับทาง Lost Sword ได้เอา belsey มาให้เราได้จับมาใช้งานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูรีวิวกันดีกว่าว่าตัวละครนี้เก่งยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องทำการเปิดกาชาเพื่อตามหา belsey ซะก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีกาชาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เรามีเพชรอยู่เยอะมากๆเลยครับ เรามีเพชรอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลองสุ่มกันเลยแล้วกันเนาะไปโอเคครับมาแล้วครับผม อืมมาเพียบเลย
No, finally found you. I won't let go until you tame me.
มาแล้วครับผม belsey นะครับ นี่มีเสียงบูด้วยบู
No,
โอ้ โห
finally found you. I won't let go until you tame me.
น้องวัวมาเป็นคอกเลยนะ เอ้ยไม่ใช่มาเป็นฝูงเลยนะ มาถึงสองตัวพร้อมกันเลยครับสำหรับ belsey นะครับ งั้นจัดไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับผม มาเริ่มกันที่สกิลแรกนะครับผม Ultimate Cold Smash นะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับและทำให้ศัตรูทั้งหมดติด stun เป็นระยะเวลานานถึง สี่ วินาที ทั้งยังแจก debuff ที่ทำให้ตัวละครที่ติด stun เนี่ยครับโดน damage แรงขึ้นด้วยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสกิลนี้นะครับจะ scaling ตามเลือดตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเลือดยิ่งเยอะ damage ยิ่งแรงครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดตัวเองนะครับสกิลที่สองนะครับ Active Skill Whirlwind นะครับสกิลหมุนๆที่เราได้เจอกันบ่อยๆนั่นเองครับสกิลนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะทำการ stun เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า วินาที และแน่นอนว่าตัวไหนที่โดนนะครับก็จะโดนลดเกราะลงด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown fix อยู่ที่ สิบ วินาที ถือว่าโหดพอสมควรนะครับ เพราะว่า stun หมู่ทุกตัวนะครับ หนึ่งจุดห้า วิทุกๆ สิบ วินาที เรียกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบไม่ได้ขยับเลยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของตัว passive กันบ้างนะครับสำหรับ passive ที่หนึ่งนะครับ Queen Dignity นะครับของ belsey จะเพิ่ม max เลือดสูงสุดถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวของ belsey เองเนี่ยจะโดนเบาลงมากๆเลยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ตัว belsey เนี่ยค่อนข้างอึดสุดเลยครับ ต่อไป passive ที่สองนะครับ Nurturing Milk นะครับ อันนี้จะเป็น passive ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว belsey โดยตรงนะครับ ทุกๆครั้งที่ belsey เนี่ยโดนศัตรูโจมตีนะครับจนเลือดลดไปถึงระดับหนึ่งนะครับ มันจะได้รับ stack นะครับที่เรียกว่า stack Nurturing Milk โดยมันจะนับเป็นสูงสุดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อ stack นะครับ สามารถสะสมได้ ยี่สิบห้า stack แปลว่าทุกครั้งที่มันโดนตีลด สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย stack ขึ้น หนึ่ง ซึ่งไอ้แต่ละหนึ่ง stack เนี่ยแหละครับ มันจะเพิ่มอัตรา critical hit นะครับให้กับตัว belsey เอง ซึ่งก็คือทำให้มันเนี่ย crit ง่ายยิ่งขึ้นทุกๆครั้งที่มันเลือดลด โดยไม่นับการ healing นะครับ สมมติว่าโดนตีลดไป สี่ เปอร์ แล้ว heal เลือดมาจนเต็มเนี่ย มันโดนตี สี่เปอร์ก็เป็น สอง stack นะครับทำให้ตัวละครของ belsey เนี่ยอัตรา critical ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยครับ เป็นแทงที่มี damage ในตัวนิดหน่อยนะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของตัวการ์ดกันบ้างนะครับ อย่าง Queen Morning นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดที่เหมาะกับตัวแท้งโดยตรงอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม max เลือดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับการ heal แรงขึ้นด้วยถึง ยี่สิบสี่ เปอร์ ซึ่งจะมี passive พ่วงมาด้วยนะครับ อย่าง Queen Morning นะครับทำให้ได้ buff ลด damage ความเสียหายแก่ศัตรูนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งปาร์ตี้เลยก็ถือว่าเป็น buff ที่พอใช้ได้นะครับ ออกแนวโหดพอสมควรเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็น buff ที่ถ้าเกิดว่าไป combo พวกการ์ดลด damage ศัตรูแล้วก็รวมกับพวก passive ที่ลดความเสียหายเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ทำให้เราเนี่ยโดนมอนเบาลงมากๆเลยนะครับผม ไปจะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยง belsey นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างถูกใจเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยจัดมาจนเต็ม level max เลยนะครับผมสำหรับความสามารถนะครับ เพิ่มเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดนเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งปาร์ตี้ damage เสริมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เรียกว่าไม่มีออฟเสียเลยนะครับสำหรับสายเลือดนะครับแลนสล็อตถูกใจสิ่งนี้ แล้วก็พวกทีมที่ต้องการลดความเสียหายเนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานอันนี้ด้วยเพราะว่าได้ทั้งเลือดแล้วก็ลดความเสียหายแล้วก็มีความแรงนิดหน่อยนะครับ ส่วน skill นะครับถือว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า scaling ตามเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยขยับไม่ได้ด้วยถึง สอง วินาที แต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานนะ ยี่สิบ วิก็ถือว่าโหดพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นเพชรที่ scaling ตามเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยทำความเสียหายได้นิดหน่อยนะครับ รวมไปถึงทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ด้วย ค่อนข้างเก่งทั้งใน arena แล้วก็ด่านที่ยากๆเลยครับสำหรับตัวของเพชรนี่ผมถือว่าเยี่ยมเลยนะ ในส่วนของตัว gameplay นะครับสำหรับผมส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นแท้งรองไว้เล่นคู่กับกาลาฮัตนะครับ ผมเนี่ยตามหาตัวละครแท้งรองมานานแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยจะมีแค่แลนสล็อตกับพาซิวาซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยเล่นคู่กับกาลาฮัตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวของพาซิวาเนี่ยก็มีแค่แจกโล่นะครับทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ โล่แป๊บเดียวก็แตกแล้วนะครับ หรือจะเป็นตัวอย่างตัวของแลนสล็อตเนี่ยก็เป็นตัวละคร scaling ตามเลือด ซึ่งเราต้องใส่ออฟเลือดให้มันทั้งตัว แล้วก็ของที่เรามีเนี่ยมันไม่ใช่ออฟเลือดไง มันเลยเป็นตัวละครที่แบบอาจจะไม่ได้แท้งหวือหวามากเวลาเล่นคู่กับทีมจอมเวทอย่างผมนะ แต่พอมีตัวละคร belsey เข้ามาครับ belsey เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มี ตัวละคร damage ที่รุนแรงมากนัก แต่ว่ามันมีสถานะค่อนข้างเยอะครับ มี skill stun หมู่หลาย skill นะครับ ทั้งจาก active ทั้งจาก ultimate นะครับ แล้วก็ทั้งจากตัวเพชรด้วยทำให้เวลาผมเล่นตะลุยด่านเนี่ย มันง่ายกว่าเดิมมากๆเลยครับ เรียกว่าแบบจากปกติเนี่ยผมเล่นด่านแบบ สี่สิบหก ไม่ไหวเลยสักด่านเนี่ย ตอนนี้ผมใช้แค่ belsey เนี่ยผมไหลยาวๆเลยครับยันเกือบด่าน สี่สิบเจ็ด เลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างโอเคนะครับ แม้ว่าดีไซน์ตัวละครจะเซ็กซี่ไปนิดนึงเนาะก็โดยรวมก็ถือว่าถ้านับแค่ความสามารถก็ยอดเยี่ยมเลยครับ ใครที่กำลังตามหาแท้งสักตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่ใช่แท้งหลักอย่างกาลาฮัตเนี่ยเอา belsey มาใช้แทนได้นะครับ ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็อารีนาเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าค่อนข้างเก่งมากๆด้วยเพราะว่า skill active ของนางเนี่ย stun หมู่เรื่อยๆนะครับทุกๆ สิบ วินาทีทำให้สร้างจังหวะในการต่อสู้และความได้เปรียบค่อนข้างสูงเลย อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวละคร belsey เอาล่ะสำหรับการรีวิวตัวละคร belsey ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมมองว่าใครสนใจอยากได้แท้งดีๆสักตัวเนี่ยห้ามพลาดตัวละครนี้เด็ดขาดเลย ยังไงถ้าชื่นชอบไกด์นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกม Lost Sword ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ